ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมNaMuZaกล้าแคสเกมคนเดิม แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox Map Creature of Sonaria นะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีอัปเดตฮาโลวีนเนาะ แล้วก็ผมจะมาทำคลิปตามชื่อคลิปก็คือสอนเก็บไอ้ลูกไฟนี่นะครับผม คือบางคนอาจจะบั๊กเก็บไม่ได้นะครับผมก็อาจจะต้องรอ dev แก้กันไปก่อนเนาะ โอเค แล้วก็ไอ้ลูกไฟนี่วิธีหาก็คือเก็บจากตีผีนะครับผม ตีผีแล้วก็เก็บจากไอ้พวกถุงฮาโลวีนนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปหาไอ้ถุงฮาโลวีนกันก่อนเนาะ ปกติจุดเกิดมันผมคิดว่าค่อนข้างจะแน่นอนนะ อันนั้นอะไรเนี่ย โอเค แล้วตัวที่ผมจะเอามาตีผีวันนี้ก็เป็น hellion Warden นะ โอเค ปกติแถวนี้ก็จะมีนะฮะ แถวนี้จะมีถุงอยู่เยอะ เยอะมาก แต่อย่าเดินไปเปิดทุกถุงทีเดียวนะ เพราะว่าถ้าเกิดเนี่ย อย่างข้างบนเนี่ย นี่คือถุง แล้วก็นี่คือมีคนเปิด คือมันจะมี2อย่างนะ เวลาเปิด ก็คือจะมีไอ้พวกเนี้ยเด้งออกมา ถ้าเราไปเก็บเราก็จะได้ลูกไฟ อีกอย่างหนึ่งก็คือเปิดถุงแล้วผีออกมานะครับผม โอเค ตรงนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ย โอเค ขึ้นได้ นี่นะครับ คนนี้คือเปิดถุงแล้วเจอผีเนาะ คือเราจะหนีไปหาถุงอื่นก็ได้นะ หรือจะตีผีก็ได้ ถ้าตีผีเราก็จะได้ลูกไฟนะ แต่ว่าผีมันค่อนข้างตีแรงแล้วมันเยอะนะครับ โอเค ผมว่าเราไปหาจุดเกิดอื่นดีกว่า ส่วนมากคนเขาจะใช้ตัวบินตีกันนะ เพราะว่าผีมันลอยนะ แถวนี้คนเยอะ โอเค เดี๋ยวตัดกลับมาตอนย้ายที่แล้วโอเคท่านผู้ชม เราเกิดมาแล้วเราเจอถุงเลยแถมไม่มีคนด้วย โอเค เราไปเปิดกันดีกว่า ถุงก็จะเกิดตามแมปเลยนะ เดี๋ยวเราลองเปิดดู โอ้ นี่ไง อันนี้คือผมโชคดีนะ คือเปิดมาเจอไอ้พวกลูกไฟเลย ไม่ต้องไปตีผี นี่คือโชคดีนะครับผม ถ้าโชคร้ายก็เปิดแล้วผีก็พุ่งออกมา แล้วผีเวลามันอยู่เป็นกลุ่มมันตีแรงมากนะ ถ้าจะสู้ก็ยาก เพราะว่ามันลอยด้วยแหละ ถ้าจะเอาตัวบินไปสู้ซายังสู้ไม่ค่อยไหวเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาถุงอื่นดีกว่า ท่านผู้ชมก็วิธีสังเกตถุงก็คือ ถ้ามีถุงมันจะมีแสงพุ่งออกมานะ ก็ลองเดินหาดูนะครับ แต่ว่าแถวแพลนจะไม่ค่อยมีถุงเท่าไหร่ ที่ผมเจอเมื่อกี้คือ ถุงแรกของแพลนเลยที่ผมเคยเจอนะ ปกติจะอยู่ แถวเนี้ยแถวเรดวูด แล้วก็แถวตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ทุนด้านี่น่าจะไม่ค่อยมี น่าจะอยู่ขอบทุนด้าแถวนี้ เนาะ โอเค นี่อย่างอันนี้คือเขาเปิดแล้วเขาเจอผีนะ เขาพยายามตีผีอยู่เนาะ เฮ้ยอย่าลากมาดิ โอเค เนี่ย ผีเต็มไปหมดเลย แล้ว ผมแนะนำว่าอย่าไปตีผีที่มันอยู่อันนี้ของมันนะ เพราะว่า ถ้าเราไปตี เราตีไม่ถึงอะ เพราะว่ามันลอย แต่ว่าถ้าใครที่เล่นตัวบินแล้วตีผีไหวก็ได้หมด โอเค เดี๋ยวผมไปหาถุงอื่นก่อน แถวนี้ถุงคนน่าจะเก็บไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โห จริงๆเนี่ยท่านผู้ชมแถวนี้ นี่ตรงนี้ก็มีนะครับ เยอะด้วย ไอ้ ตรงเนี้ย โวคาโนใช่ไหม ใช่ท่านผู้ชม โวคาโนมีถุงเยอะมาก โอ้ ตรงนั้นมีลูกไฟตก ลูกไฟมันจะเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้นะ เหมือนก้อนอะไรสักอย่างสีฟ้านะครับผม อย่างนี้ ถ้าเราไปเก็บเราก็จะได้ลูกไฟ ปล่อยเขาเก็บไปนะ โอ้ นี่คือผมเปิดแล้วผมได้ลูกไฟนะฮะ ต้องรีบเก็บ นี่อะไร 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 อยู่ๆก็มาตีผมก่อน ออกเกมไปเลย ไม่ตายไปแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเรารีเลือดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่ง ถ้าเล่นพวก Warden นะครับผม
นี่จริงๆมีถุงตรงนี้
คำแนะนำเลยคือ ให้เพื่อนมาด้วย ก็คือ Warden ถ้าโดนผีตีไอ้ skill นี้จะไม่ออกนะ ไอ้วงแหวน เนี่ย ก็คือ damage เราจะไม่เพิ่ม วิธีเล่นให้มันเพิ่มก็คือ นี่ผีเกิด แต่ถ้าเปิด2ถุงอะแล้วผีมันเกิด2ถุงอะผีมันจะเยอะมากแล้วมันจะตีแรงนะ ก็ผมหนีแล้วกัน เพราะว่าต่อให้เล่น Hellion Warden เข้าไปแป๊บเดียวเลือดก็เกือบตายได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันรีเลือดไวตัวนี้ โอเคเราไปหาถุงที่อื่นกันดีกว่า ถ้าเกิดเล่น Warden แล้วจะหาถุงหรือตีผีให้มีเพื่อนมาสักคนหนึ่งเป็นหมอก็ได้นะครับผมจริงๆเล่นตัวอะไรถ้าเกิดมีเพื่อนที่เล่นอันนี้มา จะตีผีสบายขึ้นเยอะนะ แล้วก็ Warden ถ้าเล่น Warden ก็ไปขอให้คนตีเราสักรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะได้แบบว่า มีวงแหวนขึ้นเนาะจะได้ตีแรงขึ้น นี่เจอ2ถุงแต่เปิดทีละถุงนะครับผมเนี่ยถ้าผีเกิดแล้วค่อยๆตีมัน วิธีตีผีของผมก็นั่นแหละเปิดถุงแล้วก็รอผีมันลงมา แล้วก็ยืนตีอย่างนี้เลย โอเค กัดไปเรื่อยๆ แต่ก็นั่นแหละผีมันจะมีลงมาตีกับขึ้นไปอันเนี้ย นี่ขึ้นไปยิงไอ้กระสุนใส่เราแล้วก็ยืนตีอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ลงมาเองนะอาจจะต้องทน damage หน่อยแต่ว่า ความแรงของผีที่มันตีเข้าก็ไม่แรงเท่าไหร่เพราะว่าผมเล่น hellion ด้วยแหละเลือดเยอะนะฮะ แล้วรีเลือดไวด้วย hellion นี่ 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 นี่ก็จะได้อันนี้เพิ่มนะครับผมนี่ hellion เลือด 8,000 ผมใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่ม max เลือดนะเพราะว่าเพิ่มฮิวเลือดคือ สำหรับผมสัตว์เลี้ยงเพิ่มฮิวเลือดก็คือเราต้องไปออก fight ถึงจะฮิวแต่ว่าถ้าเราอยู่ใน fight แล้วเราแบบมี max เลือดที่เยอะกว่าคนอื่นเราค่อนข้างจะได้เปรียบใน fight เลยแบบ อยู่ได้ยาวๆนะ โอเค เนี่ยจะสังเกตว่าพอเราโดนผีตีเนี่ยวงแหวนไม่ขึ้น damage เราก็จะอยู่ที่70กว่า Warden damage มันน้อยต้องมีวงแหวนถึง damage ถึงจะเพิ่มเนาะ นั่นแหละก็ประมาณนั้นนะฮะ นี่ ก็จะได้ไอ้ลูกไฟเนี่ยมา นี่คือวิธีการหาลูกไฟนะครับผม โอเค สำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็นคลิปสั้นๆวิธีหาลูกไฟเนาะโอเคเดี๋ยวถุงนั้นถุงสุดท้ายแล้วกัน สำหรับคนที่จะมาตีให้เอา gramoss มาตีก็ได้นะครับผม gramoss เป็นตัวที่ค่อนข้างถึกแล้ว damage ก็แรงอยู่ด้วย ก็คือ damage จะแรงกว่า Warden ถ้าไม่มีวงแหวนนะ damage gramoss จะแรงกว่า Warden แล้วก็ถึกด้วย เหมาะกับการฟาร์มจริงๆนะ โอเค ค่อนข้างเหมาะกับการฟาร์มผีนะ สำหรับผม ผีก็ได้หรือว่าจะเป็นไอ ที่ drop ก็ดีนะฮะ โอ้ อันนี้คนในดิสปะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นคนในดิสใช่คนในดิส เป็นดิสของพี่สไตก้านะครับผมไป เจอช่องเขาแล้วก็ผมก็เลยแบบอยู่ดิสเขา เข้ามาแบบว่าประมาณว่า เวลาเล่น cos ก็มาอยู่ดิสเขานะครับผมโอเคก็ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดซับด้วยสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย